วันนี้งานหนักมากนะครับเหยียบหญ้าเหยียบข้าวลงด้วยกัน เสร็จแล้วก็ปุ๋ยหวานให้พื้นดินมันนิ่มกำจัดวัชพืชไปด้วยข้าวก็ล้ม หญ้าก็ล้มมา พบกันก็ไม่มีอะไรหรอกครับผมปู่เยี่ยมก็มีแนวทางดีๆมาฝากนะฮะ แนวทางอยู่สองอย่างนะหนึ่ง ตัวเลขสวยๆสอง อ่าชมคลิปสูตรเลขที่เกิดจากจินตนาการ สาม อ่าตั้งชื่อสูตรไว้แล้วเผื่อมันดังในวันหน้า พอมันดังขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ จะทำให้ เอฟ ซี ติดตามนะเหมือนหมากล้อมสามปียังเข้าอยู่นะ อ้าว เอฟ ซี แฟนช่องก็เอาไปทำแล้วครับหมากล้อมปู่เยี่ยมพอทำเสร็จออกมาเอ๊ะทำไมของหนูไม่เหมือนปู่เยี่ยมว่างั้น เออก็แปลกดีแต่มันก็เข้าของเขานะ ปู่เยี่ยมก็เลยตั้งชื่อมันใหม่ว่าหมากล้อมพวงหก หมากล้อมพวงหก เพราะเขาใช้เลขหกตัวสี่แถวนะ แต่เขามีวิธีจับง่ายๆโดยไม่ต้องนึกอะไรทั้งสิ้นเลยเห็นตัวเลขก็จับเอาตรงนั้น เข้าเป่งๆได้กระตังเอาตามชมเลยครับผมไม่เสียเวลา อ่าเดี๋ยวจะหาว่าตาเยี่ยมขี้โม้ ตาเยี่ยมทำไมโม้จังเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเอานะ อ่าหมากล้อมพวงดกเรามาตามกันดูนะครับเขาทำยังไงนะฮะ เอฟ ซี ส่งมานะ เอฟ ซี แบ่งปันนะ จาก เอฟ ซี กันแล้วกันนะ เอฟ เอฟ ซี อ่า เอฟ เอฟ ซี กันแล้วกันนะ แปลว่า เอฟ ซี ส่งมาให้ อ่าวิธีการเขียนเขาใช้หลักหน่วยนี่แหละฮะเดินลงมาหกแต้มอ่าดูนะเอาหน่วยเป็น หน่วยเป็นหลักนะจุดนี้นะ สตาร์ท นะครับผม พอสตาร์ทจุดนี้ก็เขียนสี่เลยนะครับเดินไปต่อที่ห้านะฮะ สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า พอถึงเก้าเราวกไปศูนย์ใหม่นะศูนย์ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า พอถึงห้าแล้วมาตั้งห้าใหม่นะทีนี้ ห้าแล้วไม่เดิน ไม่เดินรถนะห้าหกนะทีนี้เดินเดินตรงเลยห้าหก เจ็ด แปดเก้าศูนย์ อ่ะต่อไป เขาตั้งเก้าเสร็จแล้ว เรามาสังเกตสี่ตรงนี้สี่เดินมาห้าใช่ไหมเขามาตั้งสี่ตรงนี้สุดท้าย ตั้งสุดท้ายอีกนะ แถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่นะสี่ เดินลดแต้มนะครับอันนี้เดินขึ้นแต้มนะอันนี้เดินลดสี่สาม สองหนึ่งศูนย์ เก้านะลงเก้าเหมือนเดิมนะได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ปู่เยี่ยมเห็นมันเยอะไปก็เลย ขีดเส้นกั้นห้องเสียนะฮะ ให้เป็นแค่ ห้องบนสามตัวนะ สามสี่สิบสองเลขสิบสองตัวนะห้องล่างก็สิบสองตัวดูนะครับผม มาดูวิธีการจับ เลขของแกนะอย่างพิสดาร อ่ะคิดให้ตายก็คิดไม่ออกแล้วจะจับตัวไหนเลขมันเยอะแยะไปหมดนะฮะ สี่สามสี่สิบสองสามสี่สิบสองเลขยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบสี่ผ้าหน่อนะฮะ จะเข้าห้องนี้หรือจะเข้าห้องนี้หรือจะอยู่ตรงไหนไม่มีใครทราบนะ เขาก็มีที่ตัดสินตัดสินใจของเขานะ มาตามรับชมเลยเขาทำแบบไหนนะ วิธีทำของเขาก็คือ เขาจะ mark เครื่องหมายนะฮะ เครื่องหมายตัวนี้เดี๋ยวปู่เยี่ยมจะ mark ให้ เอฟ ซี คนนี้เก่งนะ ของคุณเหมียวละมั้งหรือคุณไหนนะคุณเหมียวกทม เขาจะ mark เครื่องหมายนะ ปู่เยี่ยมก็จะ mark ตามเขา อ่ากี่นาทีแล้ว mark เครื่องหมายมาทางนี้แล้วก็ mark ไปทางไหนอีกอ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่า mark มันสองทางเลย อ่าพอเห็นเครื่องหมายไหมครับผม นะเครื่องหมายตามเส้นขีดนะฮะเส้นนี้มันมาที่แปดสามแปดเก้า นะครับผม อ่ะเมื่อเขามาอย่างนี้แล้วก็ ปู่เยี่ยมก็นำมาเขียนแล้วฮะ ห้าสามแปดศูนย์ เขียนตรงนี้นะเอาสีน้ำเงินดีกว่า หรือสีสีดำนี่แหละ ตรงนี้นะเส้นแรกนะห้าสามแปดศูนย์ มาอย่างนี้นะ เส้นนี้แปดสองสามเจ็ด เส้นนี้นะอ่าอ่าเขียนข้างล่างถึงจะรู้เอาเส้นนี้ เส้นนี้ตรงนี้อ่าเส้นนี้เส้นแปดตรงนี้นะ แปดสองเจ็ดสามนะ เรามาดูผลออกครับผล ครับผม หลังจากหวยออกห้าเก้าสี่นำมาคำนวณแล้วผลออกนะ ผลมันมาอยู่ที่จุดนี้นะเข้าสามตัวบนเลยนะ ห้าแปดสาม นะครับผม นี่ผลออกนะ เอามาร์คให้ดูเลยนะฮะ เรามาตามแนวทางงวดนี้ครับผม อ่าจุดสตาร์ทใครรู้ดูเห็นนะ คุณเหมียวเนี่ยต้อง อย่างนี้หรือเปล่านะจุดสตาร์ทอ่าเริ่มต้นตรงนี้ มาที่สามแล้วครับ เดินลง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ไม่ตรงกันนะ เปลี่ยนแล้วก็เก้าตรงนี้นะครับผม ไปใช่แล้วเข้ม
ฮะ
ไปใช่หรอ
เดี๋ยวผมไปเอา นี่ไปกัน ถึงไงอยากนอนแหละ
อ่าต่อไปก็เขียนสี่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ต้องเขียน นี่ถอยนะเออมันขึ้นนะเดินหน้า สี่ก็ไปที่ไหนนะฮะมาที่ห้านะฮะห้า หกเจ็ด แปดเก้าเอาต่อไปเอาเก้าทั้งสองตัว ถูกแล้วนะอ่าต่อไปจับที่แปดนะมาตั้งตรงนี้นะถูกหรือเปล่า จับสี่ จับสามสิฮะ สามลงต่อไปสามขึ้นนะสาม สามจะขึ้นนะฮะ สาม เอาลดลดสามสองหนึ่ง ศูนย์ เก้าแปดนะแบ่งห้อง ขีดจวดเลย แม่คิดได้ยังไง เอฟ ซี อ่ะแล้วของหนูทำไมไม่เหมือนของปู่ล่ะคะ ของปู่มีสี่ตัวเนี่ยตั้งลงมาเนี่ยสี่ตัวของเธอมีหก นะฮะแต่มันเข้าเหมือนกันนะทิ้งกันไม่ได้ ต้องนำมาสร้างสรรค์จะลงใหม่นะฮะ ต่อไปเราก็จะก็จะขีด เส้น เส้นกากบาทนี้แหละนะฮะเรียกง่ายๆขีดลงมาเลยจวด ขีดมาฝั่งนี้เอาตั้งไงตั้งเจ็ดหนึ่งหกสองนี่นะ ขีดเลยจวด อ่ะเก้านาทีแล้วจะให้จบเร็วๆนี่แหละ อ่าเส้นแรกเส้นแรกเส้นแรกเส้นที่หนึ่งเส้นนี้นะ เส้นที่สองเส้นนี้ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง เส้นที่สองเส้นที่หนึ่งนะได้ตัวเลขที่สี่สองเจ็ดเก้า เส้นที่หนึ่งได้ตัวเลขที่ สี่สองเจ็ดเก้า เส้นที่สองนะได้ตัวเลขที่เจ็ดหนึ่งหกสอง เจ็ดหนึ่งหกสอง เห็นไหม เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ อ้าวเห็นตัวเลขที่จะมาได้หรือยังครับผมสำหรับปู่เยี่ยมเห็นแล้วแนวทาง นี่นะงวดห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสี่มันเข้าที่ห้าสามแปดศูนย์นะห้องนี้นะฮะ อ่าแต่ห้องล่างไม่เข้านะแปดสองเจ็ดสามไม่เข้า แต่ทีนี้เรามาดูห้องนี้นะฮะเจ็ดหนึ่งหกสองนะฮะ เราสังเกตห้องนี้นะฮะตัวเลขแปดสองเจ็ดสาม สี่สองเจ็ดเก้าเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขที่คล้ายๆกันเลยนะฮะ ฉะนั้นงวดนี้จะต้องมาห้องนี้นะฮะ เอา mark ไว้ให้เลย เขียนเลยเขียนเลย จะต้องมา ต้องมาที่ไหนตรงนี้แหละฮะ ในห้องนี้ อ่ะ ปู่เยี่ยมจะไม่เขียนตัวเลขให้นะฮะว่าถ้ามันจะมามันมาอะไรนะมันมีสี่สองเจ็ดเก้า ก็ต้องจับใส่กันลองดูแหละครับให้ เอฟ ซี แฟนช่องจับเองนะฮะ จับเสร็จรัวๆมาเลยนะครับในชุดหมากล้อมพวงหก นะฮะจะมาตัวไหน มันจะตรงกับที่ปู่เยี่ยมคะเนไว้ในใจไหม อ่ะเลขของ เอฟ ซี กับเลขของปู่เยี่ยมมามาแข่งขันกันนะจุดนี้นะ ต้องมานะฮะเอานำจุดนี้ไป ไปคอมเมนต์ลองดูว่ามันจะมาตัวไหน อ่าแม่นๆนะครับผมว่ากันมาเลยปู่เยี่ยมจะยินยอม น้อมนับถือนะถ้าใคร จับตัวเลขถูกนะปู่เยี่ยมจะถือว่าเป็นปรมาจารย์เลยนะแสดงว่าตามช่องปู่เยี่ยมพารวยทุกคลิปทุกคลิป นะแล้วก็ฝึกทุกคลิปนะไม่ใช่ชมแล้วไม่ฝึกนะ ชมแล้วต้องฝึกต้องทำด้วยนะครับผมอ้าวอำลาพาจากหมดเวลาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วฝนจะตกฟ้าจะร้องแล้ว